สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ เบอร์เซอร์เกอร์ แล้ว ซึ่ง ไม่มีใครทักผมเลยว่าผมเล่นข้ามอ่ะ จริง ผมไปเช็คดู เอ้า เรายังไม่ได้เล่น เบอร์เซอร์เกอร์ นี่ เบอร์เซอร์เกอร์ นะฮะเขามีการปรับเดียวูดมาให้ฮิว9หน่วยเป็น 12 หน่วย ซึ่งเขาฮิวยังไงของเขา เดียวูดนะฮะเขาบอกว่าเขาจะฮิวในช่วง Battle Rage นะฮะ1วิเนี่ยฮิว12แล้วก็เพิ่มเวลาตามจำนวนของดาวที่เขาใส่เข้าไปนั่นคือไอเทม nature นะฮะใส่เข้าไปตามดาวเนี่ยก็จะเพิ่มได้อีกประมาณ7วินาที 7.2 วินาทีเนาะแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ย Duffy Bag ก็จะ Battle Rage ได้5วิแล้วก็ Agility Battle Rage ได้6วินะฮะส่วน อะไรที่มันเพิ่มอีกนะปอกคอนี่ปอกคอสามารถเพิ่มได้2วิฮะแล้วที่สุดของที่สุดเลยฮะ Extra Angry จะทำให้ Battle Rage ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลาครึ่งหนึ่งของครั้งแรกฮะ เอาจริงๆถามว่าเราจะ Battle Rage กันขนาดนั้นไหม ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้โอเค ไปกันเลยฮะ ได้ Duffy Bag มาแล้วก็ Mana Orb โอ้โห มาแล้วเว้ย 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 อันนี้มาปุ๊บ เดี๋ยวผมต้องเอาของธรรมชาติออกมาก่อน ของธรรมชาติ ของธรรมชาตินี้มา อันนี้มาฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเจอธรรมชาติลงโทษหรือเปล่า คราวนี้ดิ เราจะเล่นอะไร พอดีถ้าสมมุติผมได้ Mana Orb อีกสักเม็ดนึงอะเนาะ เดี๋ยวขอดู wave ที่4ก่อนแล้วกันนะ wave ที่4เราจะไปทางไหน ไปตรงข้ามมีไม้กวาดด้วย damage เขาจะจัดจ้านกว่านะฮะ จัดจ้านกว่า ก็ยอมแพ้ได้ <laughs> ยอมแพ้ได้ ยอมแพ้ได้ แล้วก็ได้ของมาฮะ รวมกันเป็นฮีโร่ลอง ฮีโร่ซอส หยิบอันนี้มาแล้วก็ reload หนึ่งที เอาช่องมา เอานี้มา อันนี้มา กระเทียมอีกหัวหนึ่งอะ ใส่นี้เข้าไปแล้วไปกันต่อครับ ได้ดาบก็ดี ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีหอก แต่เขามีขลุ่ยนะ แสดงว่าเขารู้อยู่แล้วฮะว่าหอกเขาเนี่ยไม่ค่อยแม่นนะ ไม่ค่อยแม่น เขาเลยมีขลุ่ยมาเนี่ย ตอนนี้ค่าความแม่นยำที่90หน่วยแล้วฮะ แล้วเรามีแค่ดาบไม้ ไม่พออุตส่าห์ได้ mana orb มาแล้วนะ แล้วก็ได้ตราใบไม้เอามาไหม <laughs> มันจะคลีได้เอามาป่ะ เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกัน หยิบมาไว้ข้างล่างนะ reload หนึ่งทีมีไม้กวาด ซึ่งเอาจริงวันนี้ผมไม่อยากเล่นเลยไม้กวาด แต่ผมขอ ไงดี อ่ะซื้อมาก่อนแล้วกัน ซื้อมาแล้วล็อกอันนี้ไว้ ซื้อมาล็อกอันนี้ไว้ นี้วางไว้ตรงนี้ คือผมอะอยากจะเล่นในนี่ฮะ อยากจะเล่น มานาเติร์ด อยากเล่นมานาเติร์ดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะล็อกไว้ก่อน ไปกันต่อครับ มานาเติร์ดกับฟอลคอนเบด ผมว่าน่าจะเหมาะ เพราะว่าไม้กวาดเนี่ยมัน ถามว่ามันแรงมันก็แรง มันก็แรง แต่ผมไม่อยากเล่นไง <laughs> ไม่อยากเล่น แต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เรามีมานาใช้ฮะ ตี้ ไฟตรงข้ามมีหอยทากฮิวเต็มฮะ 12 วิเขาฮิวเต็มเลย เนี่ยเลือดมีอยู่ 65 ไฟตรงข้ามฮิว 40 ถามจริง เดี๋ยวเขาฮิวมา จะฮิวยัง 24 โอเคเขาฮิวมาแล้วฮะเนี่ย เต็มหลอดเลย คือเปลี่ยน เอ้า แล้วเราชนะ โอ้ เราชนะด้วยฮะ แล้วก็เรามีอะไรเนี่ย ชิลเด็ด เอ็กซ์ต้าแองกี้ เอ็กซ์ต้าแองกี้เหรอ เอ็กซ์ต้าแองกี้ ไอ้เจ้าดัฟฟี่แบ็กเนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเราไม่มีฮิวเลือดกลับมานะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะใช้ Battle Rage ได้ตอนเลือดเหลือครึ่งเดียว เลือดเหลือครึ่งเดียวฮะ ครึ่งเดียว เอาจริงค่อนข้างไอ้นี่นะ ค่อนข้างคิดยากอยู่ผม แต่ผมก็ต้องหยิบอยู่ดีอะ หยิบอยู่ดีฮะ เอานี้มาปุ๊บแล้วก็อันนี้ไม่เอา ไม่เอาฮะ reload 1ทีมีช่อง 6 บาท เอาก้อนหินมาก้อนหนึ่ง reload 1ทีมีขวาน ล็อกอันนี้ไว้ มีขวานเหรอ มีขวาน อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมมันนี้ขึ้นไปก่อน นี้ขึ้นไป เอาหอยขึ้นไป เอานี้ขึ้นไป เอาหอยขึ้นไป เอานี้วางไว้ แล้วไปกันต่อครับ ตาใบไม้มันคลีได้ แต่มันเหมาะกับสายนวดมากกว่านะฮะ สายนวดมอนค่อยๆตี ค่อยๆตีไปเรื่อยๆฮะ เนี่ย เห็นไหม เราก็มีค่ารักเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตี 19 17 12 9 นี่ คือแม่นแล้วนะ ตีได้แม่นยำฮะ ตีได้แม่นยำ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอาลงมาก่อน เวสโตนออกมาเยอะจัง หยิบนี้มา อันนี้มา แล้วก็อันนี้มา reload 1ที นี่ไงของที่ตามหาฮะ 7 บาท ซื้อขายนี่ได้ 8 บาท 8 บาท 8 บาท อันนี้มาก่อนแล้วกันฮะ หยิบอันนี้มาวางไว้นี่1 วางไว้นี่2 แล้วก็จะว่าไปถุงมือมันออกมายัง ยังใช่ไหม เหมือนจะยัง เหมือนจะยัง อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ นี่วางไว้นี่ฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม มีทอสไฟ ไฟอิงทอส ไฟ burning torch ไฟอิงทอสอะไร <laughs> ตั้งชื่อไอเทมให้เขาใหม่อีกแล้ว burning torch ฮะ แล้วเขาก็จะรวมเป็น burning blade สักอันหนึ่ง ตี้เราได้อยู่นะ แสดงว่า damage เราไม่ธรรมดานะเนี่ย เรา cri บ้างปะ cri ไหม เหมือนจะ cri คุ้นๆ เหมือนเห็นจะ cri อยู่ หยิบอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาช่องออกมาฮะ แครอทไม่เอา เดี๋ยวผมขายไม่กวาดไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้รวมไปฮะ รวมไปนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แครอทล็อกไว้หน่อยนึงแล้วไปกันต่อครับ เว็บที่6แล้วฮะ คราวนี้เราก็หา mana orb เพิ่มนะฮะหา mana orb เพิ่ม จะว่าไปแอบเสียดายอยู่นะที่เราไม่ได้ mana mastery ฮะ แอบเสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไรเรากี่ลูกก็ได้ เอามาเถอะ ฝ่ายตรงข้ามมีทอนวิท ทอนวิทอาตี ตี เฮ้ย สูสี สูสีหรือเปล่า เราเสียเปรียบฮะ เรามีค่า จะบอกว่าสูสีขอโทษ แล้วก็มีกูเบิร์ด กูเบิร์ด กูเบิร์ดเหรอ น่าสนใจนะ หยิบมาก่อนฮะ reroll หนึ่งที เอาช่องมาหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมล็อกกูเบิร์ดไปก่อน <laughs> ดูมันเล็ง <laughs> มันเล็งกันอยู่ ตี ไฟตรงข้ามฮะ ไฟตรงข้าม ไฟตรงข้าม ริปซอเบตฮะ damage มันไม่ขึ้น damage ขึ้นไหมขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ที่ไม่ขึ้นเพราะว่า <laughs> มานาเติร์ดเราไม่มี damage <laughs> ของเขา damage ขึ้นนะ14 14 14 ของเรามี mana จะ 30 อยู่แล้วเนี่ย 30 แล้ว 32 เราตีเขาเข้าไหมเนี่ย <laughs> แต่เรามี luck นะ แต่ฝ่ายตรงข้ามฮิวเกิน ฮิวฮิวฮิวเฉย ฮิวเฉย โอ้โหเขามี regen มาจากไหนเนี่ย ไม่ทัน เราเพิ่งมาคลีตอนสุดท้ายแล้วฮะ แล้วก็เอาน้องกวางมา น้องกวางมาแล้ว หยิบอันนี้มาแล้วก็อันนี้น่าสนใจนะ พูดถึงเอาอันนี้มาฮะ เดี๋ยวผมขายไม่กวาดได้ 6 ได้ 7 ขายถุงทรายได้ 8 ซื้ออันนี้มา อันนี้ล็อกปุ๊บปุ๊บ โอเค อันนี้วางไว้ตรงไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องจัดของใหม่ฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ เราเหลือหัวใจดวงเดียวฝ่ายตรงข้ามมีมิโนเตน แล้วก็เรากำลังรวมเป็นเมจิกทอสฮะ ตีเลือดเรามีน้อยกว่านิด เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามมีเด้งขึ้นมา มันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหน เปิดขวด อ๋อ mana potion เปิดขวดแล้วเพิ่ม max เลือดมา 18 หน่วยฮะ ตี ตี ตอนนี้ mana เราเหลือล้นอะ mana เราเหลือล้นมากฮะ แต่ทีเนี้ยของที่เรายังไม่มี mana orb นี่แหละ คือเราต้องการ mana orb ฮะ เอา mana orb มาเพื่อเพิ่ม buff ฮะ ตอนนี้ mana เราเหลือเกิน เราเหลือเยอะเกินไปฮะ แล้วก็มีอะไรมาเนี่ย rapier เดี๋ยวผมเอาตาใบไม้ลงก่อน อันนี้ผมต้องใช้ไหม ผมว่าผมไม่ใช้ดีกว่า reroll หนึ่งทีมีถุงมือมา แล้วก็เอาช่องมา ล็อกอันนี้ไว้ reroll หนึ่งทีมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาจริงผมมีถุงมือข้างเดียวอ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ชีสอ่ะ น่าอยากได้นะ อยากได้ อยากได้ เอาอันนี้มาวางไว้แทนก้อนหินแล้วกันนะ ขายนี้ไปแล้ว อ่ะ ไปกันต่อครับ ถุงมือนี่เร่งไป <laughs> เร่ง hero sword <laughs> เร่ง hero sword เอาไฟตรงข้ามมีเคียว อุ้ยเขาสายพิษฮะ เขาสายพิษ สายพิษแล้ว damage เขาแรงนะ damage เขาแรงฮะ เราก็สาย heal เหมือนกัน ชื่นใจขึ้นเยอะ เอาจริงๆนะ ชื่นใจขึ้นเยอะ แล้วเรามี mana mastery ฮะ mana mastery หยิบอันนี้มา reroll หนึ่งที mana orb อยู่ตรงนี้ฮะ หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็ จัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ wave ที่10กับ2ชีวิตที่เหลือฮะฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดมาตะได้นะมีเกราะด้วยเป็นร้อยฮะมี mana ด้วยมีแส้ด้วยอ่ะเรามีค่ารักฮะเราคริ 8% เราคริน้อยอ่ะตอนนี้เรามี mana มันมี mana เยอะมากแต่เราไม่มี mana orb ฮะไม่มี mana orb ตอนนี้แสดงว่าเราสามารถที่จะเร่ง mana ได้เยอะมากๆฮะแต่ทีเนี้ยฝ่ายตรงข้ามสิเราตีเขาไม่เข้าฮะเราฮิวได้เท่าไหร่เองเนี่ย ฮิวได้เล็กน้อยฮะฮิวได้เล็กน้อยเราตีก็ฮิวได้เรื่อยๆนะพูดถึงอ่ะ เอ้ยฮิวได้เรื่อยๆแล้วก็เอานี้มา วางไว้ตรงนี้ฮะล็อกไว้แล้วก็เอาคอล่ามา คอร่าหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนไอ้นี่ไม่เอาฮะ reroll หนึ่งทีมี ช่อง อย่างที่สองช่อง อันนี้วาง อ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันฮะเฮ้ยกูเบิร์ดเราคริได้นะเผื่อใครไม่รู้นะคริได้นะครับคริได้ไปกันต่อครับ ของแค่นี้ตอนนี้เรามี buff สามารถมี buff ได้จาก mana orb แล้วนะฮะ35หยดเท่านั้นขอแค่35หยดนะตีไฟตรงข้ามก็สายเวทเหมือนกันนะเขามีเกราะอยู่2ชุดเกราะอยู่2ชุดตอนนี้เรามีค่ารักเรามี buff มาแล้วฮะเราคริ เฮ้ยสนุกออกสายนี้ฮะสนุกมากๆเลยหยิบอันนี้มาหยิบอันนี้มาแล้วก็ จะไปวางไว้ไหนฮะเนี่ย จะไปวางไว้ตรงไหนแล้วครับอันนี้5บาทถ้าสมมติผมขายนี้1ขายนี้1แล้ว ขาย คอล่ามันไม่ใช่ธรรมชาติไอเนี่ยไอนี่ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติประเด็นคือผมอยากได้อีกบาทหนึ่งอะ <laughs> อยากได้อีกบาทหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับผมวางอันนี้ไปก่อนแล้วกันอันนี้วางไว้นี่นี่วางไว้นี่ฮะแล้วไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีมีดโมเตน3อันแล้วก็ริปซอเบตฮะเรามีเกราะมานิดหน่อยเกราะมานิดหน่อยเอาตี มานาขึ้นมาหน่อยมานาเอ้ยมานาครับมานาตีเราเร่ง buff ขึ้นมาแล้วตีหูย เสียแวบ แล้วไอ้นี่ออกมาจัง <laughs> ผมซื้อทิ้งไว้ได้ไหม reroll หนึ่งทีอันนี้ไม่เอาฮะ reroll หนึ่งทีเดี๋ยวผมเอาตาใบไม้ออกก่อน reroll หนึ่งทีอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ฮะ reroll อีกหนึ่งทีผมอยากได้ช่องเพิ่มฮะเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปวางไว้ไหนเนี่ย อ่ะโอเคผมเอาไปเล่นชีตก็ได้ฮะไปกันต่อครับคือผมหาถุงมืออีกข้างหนึ่งอ่ะผมจะรวมเป็น Falcon Blade ฮะตีอ่ะ ตี ไฟตรงข้ามมามีเลเปียหนึ่งเลือดเขามีอยู่500แล้วฮะ500แล้วโล่เราแตกไปแล้วตอนนี้โล่ครั้งที่2ออกมาฮะเราดูดเลือดมาดูดเลือดมาเรามี buff แล้วเรามี buff แล้วเรามี buff แล้วเรารัวคลิไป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 โอ้โห ไหนดูซิกูเบิร์ดเราคลิเท่าไหร่เนี่ย กูเบิร์ดเรา critical 80% นะครับอย่าไปดูถูกเขาชนะ ไหนดูซิ damage เขาเท่าไหร่เนี่ยกูเบิร์ดกูเบิร์ดบลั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 ดกูเบิร์ด regen บลัดกูเบิร์ดคลิ38เนี่ย พี่แกเก่งเหมือนกันนะเห็นไง <laughs> โอเค wave ที่ 14 ฮะ มี rapier ออกมาด้วย reroll หนึ่งทีผมต้องการช่อง ผมต้องการชีทฮะ หมดตังค์ ทำไมเราจนอย่างนี้เนี่ย หมดตังค์ตังค์หมด เดี๋ยวผมเอานี้วางนี่นี้วางนี่ น่าจะได้ โอเค อันนี้ล็อกไว้ ล็อกไว้ไหมล็อกไว้ใส่ฮีโร่ซ้อนแล้วฮะ ไปกันต่อครับ wave ที่ 14 ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีค้อนแล้วมีมีดไหมมีฮะเขามีโมเตนอันนึง แล้วเขาเปิดอมตะได้ฮะ เราก็อยากมีเหมือนกัน เดี๋ยวหาซื้อสักอันแล้วกันฮะมงกุฎตี้ ตอนนี้ mana ขึ้น 24 26 26 32 ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ เรามี buff ขึ้นมาแล้ว เรามี buff เรามี cri เราตี ฝ่ายตรงข้ามหมดอมตะไปแล้วฮะ ตีรัวเข้าไป ฝ่ายตรงข้ามเกิดใหม่ อ๋อไอ้นี่เอง ตี ตี โอเค อุ้ยมันนะ พอมีของแล้วมันก็สนุกอย่างนี้นี่เองฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากระเทียมมาแล้วกัน อ่ะ วางนี้ reroll หนึ่งที มีน้ำยา เฮ้ย นี่มงกุฎอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ละ <laughs> อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ยาล็อกไว้หน่อยฮะ ไปกันต่อครับ ลกเนาะ ดูแบบจัดแล้วลกมากฮะ จัดว่าลกมาก <laughs> ตี้ จัดว่าลกจริงๆฮะ ลกจริงๆ ไอ้นี่มันต้องใช้ 1 2 3 3 แถวเนาะ 3 แถวถ้าผมวางนี้รวมกันของมันอีก 5 แถวฝ่ายตรงข้ามมีโล่อยู่100กว่าหน่วย100กว่าหน่วย เราหูยพี่ โล่เยอะเกิน เยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะอันนี้วางไว้นี่ แล้วก็ ไปกันต่อฮะ ยังขี้เกียจจัดอยู่เลยอะ ฝ่ายตรงข้ามมีกระทะพิษ2อัน แล้วก็มี Poison Ivy มีธนูที่แรงแรง เรารีบเปิดอมตะไปไหนเนี่ย <laughs> รีบเปิดอมตะเกิน เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะว่าถ้าสมมุติเรา buff ไม่สามารถสร้าง buff ทันเนี่ย สร้าง buff ทันอยู่ ทันอยู่ฮะ ตี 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 โอเค ผมยังกลัวอยู่นะ เพราะว่า buff ไม่ใช่ mana ผมอาจจะถูกดึงไปใช้ 10 หน่วยก่อนนะฮะ แล้วเราจะเปิด buff ช้าเนาะ ชีสเหรอ ชีสเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้วางไว้นี่ แล้วก็ reroll หนึ่งที ไอ้ค้อนนี่มาอีกอะ หยิบนี้มา reroll หนึ่งที ไอ้ช่องเนี้ยน่าสนใจ เดี๋ยวผมล็อกไว้หน่อยฮะ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค วางท่านี้ไปก่อนฮะ ไปกันต่อครับ wave ที่ 17 แล้วฮะ กระทุงมือคู่เดียว ผมอยากได้2คู่ ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ มีเกาะอยู่ 200 กว่าหน่วย เราเปิดอมตะก่อนฮะ mana เราครับ ไม่ขึ้นเลย รีดขึ้นมาสิครับ รีดขึ้นมา รีดขึ้นมา 24 27 30 ฮะ 32 โอเค เราได้ buff ขึ้นมาฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ buff ขึ้นมาเหมือนกัน ไอ้2ลูกนี้แหละ ตี้ เรานวด เรานวด เราดูดเลือดขึ้นมา เราติดน้ำแข็งฮะ ติดน้ำแข็ง ตีไม่ทัน ตีไม่ทัน เอานี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมหาที่วางก่อน หาที่วาง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ตังเหลือ3บาท 3บาทเหลือช่องหนึ่งอ่ะ เอาหอยใส่เข้าไป <laughs> เอาหอยใส่เข้าไป แล้วไปกันต่อครับ wave สุดท้าย wave ที่ 18 ฝ่ายตรงข้ามเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามมี stun ด้วย มีค้อน มีดูดเลือดนะฮะ ดูดเลือดแล้วเขามีสับปะรด เราเปิดอมตะ เรามีเกาะอยู่ 80 แล้วตี mana มี 13 13 16 โอเค 19 ฮะ มีกระเทียมสร้างโล่นิดหน่อย แล้วเราติด stun นิดนึงฮะ สะดุด มีสะดุด มีสะดุดอยู่หน่อยนึง ตี 30 mana 30 34 โอเค ได้ buff ขึ้นมาแล้วฮะ มีโล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลือดหลุดครึ่งเดียวเรา Battle Rage ฮะ Battle Rage ปุ๊บเรารัวเรามี luck อยู่ 20 หน่วย เรา cri 100% เออจะว่าไปผมเอาคอล่าออกนี่วะ <laughs> ตี ตีหน่อยเร็ว ฝ่ายตรงข้ามแบบดูดเลือดกลับมาฮะเขามีแวมไพร์อยู่ 21 หน่วย 21 หน่วยปุ๊บ mana เรามี 60 60 ปุ๊บโดนดูดเลือดไม่ทันนะ ดูดเลือดกลับไม่ทันแล้ว เอาจริงผมพลาดนะเนี่ย ผมพลาดที่เอาคอล่าไปไว้ข้างหลังนะคอล่าเนี่ย เพราะว่าตอนแรกผมเอาวางไว้ที่ไอติดกับกูเบิร์ดใช่ไหมบัดดี้กูเบิร์ดฮะ เนี่ยเสียดาย เพราะว่าผมต้องมาให้เขา cri ด้วยนะฮะ ให้เขา cri ด้วยดูดิเนี่ย damage เขาเหลือเท่าไหร่เอง damage หายไปครึ่งหนึ่งอะเหลือ damage แค่ 14 หน่วย แทนที่จะ cri 28 น่าเสียดาย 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 แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันดูข้างนอกซิว่าเราสามารถสู้ได้ว่า มีบวก1คะแนน บวก1คะแนนแสดงว่าเราก็แพ้หลุดลุ่ยเหมือนกันนะเนี่ย นี่แพ้หลุดลุ่ยฮะ1 2 3 4 5 6 7 4 5 6 7 โอเค ไหนไปเช็คดูข้างนอกฮะ ลดความเร็วที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่น cri 100กับ lightsaber ฮะ lightsaber แต่เขามี mana นะ แต่ lightsaber ตัวนี้เขามีต้องมี regen ฮะ ต้องมี regen ถึงจะเปิด buff ได้ แต่เรามีมงกุฎนะ มีมงกุฎ เราลบปิดตาได้ เราลบปิดตาได้ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าเนี่ย เราตีเขาไม่โดนนะมั้ยเนี่ย เขาป้องกันการ cri ฮะ ป้องกันการ critical นี่ไงเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา เราตีหูยเราก็โดนกัน buff ฮะ โดนกัน buff โดนกัน buff เฮ้ย เขาป้องกันการ buff 15% มันรัวขนาดนี้เนี่ย 15%ตีหูเขาฮิวขึ้นมาฮะเขาฮิวขึ้นมาจากการใช้ mana orb ฮะ ไอเนี่ยอีดาซิลลีฟเนี่ยเขาฮิวขึ้นมา mana ครบ 35 หน่วยเขาก็ได้นะฮะ แล้วเขามีหมดกี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 มี 5 ลูก โอ้โห ดีนะเขาไม่ได้ไอ้นี่มาด้วย mana mastery ฮะ เอ้ยยังชนะเขาอยู่ ประเด็นคือถ้าสมมุติสายนี้นะ แล้วได้ mana mastery มา buff มันจะเถื่อนขนาดไหนครับ ลูกละ30 34อ๋อไอ้34 buff อะลูกละ34อะ5 5 35 ประมาณ105คืออย่างต่ำๆเลยนะทั้งหมดเนี่ย150อะแต่ทีนี้เขาอาจจะโชคไม่ดีนิดนึงงี้ดีกว่า โชคไม่ดีนิดนึงที่เขาไม่ได้ mana mastery นะฮะเขาไปได้ By the Holy Light แล้วก็ Stone Net มานะครับ แต่เมื่อกี้เขาฮิวโหดมากเลยนะ ฮิวโหดมากเลยฮะ โอเค ลดความเร็วมาที่ 0.5 แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นสายตุ๊กตา <laughs> เป็นสายที่ โอ้โหแล้วเราจะเล่นออกไหมเนี่ยอะ เรามีเกราะเราเปิดอมตะได้ฮะ mana เราไม่มีเลย <laughs> mana เราไม่มีเลย แต่ทีเนี้ยเราต้องทนก่อนฮะเพราะเรายังไม่ Battle Rage นะครับกระเป๋าดัฟฟี่แบ็ก Battle Rage ตอนเลือดมีอยู่ 50% นะฮะเพราะฉะนั้นนวดไปก่อนเรานวดไปก่อนเขาลบปั๊บทิ้งเรานวดไปก็ได้ฮะ นวดไป นวดไป นวดไปประมาณเอาตัวแรกตัวเลยอะตัวแรกใจฮะเอาตัวแรกใจรอเลือดเหลือครึ่งนึงอะครึ่งนึงปุ๊บเราเปิด Battle Rage แล้วเราจะลุยกัน เป็นสายที่ต่อให้ก่อนฮะ สายนี้ต่อให้ก่อน มีโอเค mana ขึ้น25 26 29ขอ35โอเคได้ buff มาแล้วลบทิ้งหมดเลย <laughs> เอ้ยยังเกลียดเลยยังเกลียดเลยแล้วโดน fatigue แรงด้วยฮะเขาโหแล้วฝ่ายตรงข้ามดูดเลือด84เพราะคุณลุนช่อง ได้ buff มาพวกลบทิ้งหมดเลยแบบน่าเกลียดมากแล้วแบบลบโดนลบยกตี้ <laughs> น่าเสียดายแต่เป็นสายที่น่าสนใจนะน่าสนใจมากฮะ ฝ่ายตรงข้ามมาเล่นสายมาราโดน่าฮะมาราโดน่าแล้วก็มี ชิลเด็ดมี girl power ด้วยฮะ เราเปิดอมตะมาก่อน เราติดพิษอยู่เราเร่ง mana ไปฮะเรายังไม่ Battle Rage นะตี mana 30เกือบ20หยดละ20หยดโอเคได้มาฮะเราเปิด Battle Rage เปิด Battle Rage 29 30 34โอเคได้ buff มาฮะได้ buff มาปุ๊บเราก็รัวไป รัวไป รัวไป เนี่ยน่าสนใจมาก แต่นี้เสียดายแล้วเนี่ยผมตอนนี้พอยิ่งพูดปุ๊บผมเริ่มเสียดายแล้วเนี่ย เสียดายที่ไอ้ปลอกคอเนี่ยไปวางผิดที่ฮะตีไฟตรงข้ามเล่นสายไพ่แล้วก็หอยทาก2ตัว Lightsaber เหรอเอาจริงๆ Lightsaber เนี่ยถ้าสมมติรวมเป็น Darksaber มันจะ combo กับ Mana Thirst ได้นะฮะจะ combo Mana Thirst ได้ ตีแต่เขามีกันมาไอ้นี่ไหมมีเขาเปิดมาตาไปแล้วด้วย ตีอ่ะเปิด ขอเปิดให้ก่อนอ่ะให้ก่อนมีโล่ขึ้นมา Battle Rage Battle Rage ปุ๊บโอเคได้ buff ขึ้นมาฮะ ได้ buff ขึ้นมาเราซอยเลยซอยเลย damage 40หน่วยฝ่ายตรงข้ามก็ heal มา40เหมือนกันเราตีไป40 30 40ฝ่ายตรงข้าม heal 5 60บ้าบอบ้าบอมากตีแล้วเราฮิวแรงจัง <laughs> ทำไมเขาฮิวแรงจังฮิวมาทีละ50 56เอาเราคลีไปจบข่าวฮะ ฮิวได้บ้าบอมากอ่ะ ไป 0.5 วินาทีฝ่ายตรงข้ามมีเกราะอยู่245มีน้องหมาและหอกครับแต่เราไม่มีอะไรลบ debuff เลยนะพูดถึงฮะไม่มีอะไรลบ debuff เลยฮะเราเปิดอมตะได้ปุ๊บตอนนี้ mana มี8มี9เขา cri 31เขา cri แรงอยู่แต่เขามีน้องหมาดำอยู่แค่ตัวเดียวฮะตัวเดียวมี cri ตอนโดนพิษด้วย เปิดมา Battle Rage มาฮะเกราะมา เกราะมาปุ๊บ buff มา buff มาพอดีฮะเราตีตอนนี้ damage เราที่25 20ฮะ แล้วทำไมเรามีถุงมือแค่คู่เดียว แล้วอีกคู่ไง อีก ตี Battle Rage ยังอยู่ฮะ ตอนนี้เรา cri 100แล้วมั้ง cri 100ไปแล้วฮะ cri 100ไปแล้วเราตี ฟาที่อุ้ยฝ่ายตรงข้ามก็ Empower ขึ้น20 30กว่า เดี๋ยวนะ Empower เข้ามาจากไหนอะ Empower เข้ามาจากไหนเยอะแยะ อ๋อเขามี Armor Puppy 2ตัวฮะ2ตัวทุกๆ2วิเขาเด้งที2หน่วย ตอนนี้เราเล่นไปกี่วิอะ22ก็ประมาณตัวละ10ก็ได้20แต่มันได้30ได้30จากตัวนี้ด้วยมั้งเนี่ยHeavy Drinking ฮะ แล้วก็ชีตอีกอันหนึ่ง ก็เข้าใจได้ฮะ แล้วก็ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีป๊อปแล้วก็มีชิลลี่กูเบิร์ตเรามีโล่ป๊อปเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะ เพราะว่าป๊อปเนี่ยมันตีเร็วนะ แต่นี้เสียดายนิดนึงที่เขาไม่มีไอยาพิษแล้วก็เม็ดฟ้าเนาะถ้าใส่เม็ดฟ้า แต่เนี่ยเดี๋ยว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 คือมันลูก GM ชัดๆเลยเนี่ย mana orb 1 2 3 4 5 6 6ลูก 6ลูก ดีนะที่เขาไม่มีไอ้นี่ฮะ ไม่มี mana mastery เขาได้ Girl Power มาแล้วก็อิสลาม time ฮะ อิสลาม time แล้วลองคิดดูนะ แตรนี้ก็ได้ mana นะครับ ได้ mana ไอตัวนี้ใช้ mana อันนี้ใช้ mana แล้วป๊อปเนี่ยมันเร่งความเร็ว แล้วไอ้เจ้า mana orb เนี่ย ถ้าสมมุติมัน trigger กับป๊อปอ่ะ มันจะได้ฟื้นฟูไอ้ mana เร็วขนาดไหนอ่ะ เออ แล้วยิ่งมี mana เยอะป๊อปเขาจะยิ่งตีไวนะฮะ ยิ่งตีไวแล้วดู heat เขา heat ที่ได้จากป๊อป ถ้าป๊อปใส่ฐานสี่ช่องอ่ะ เอาตี ตอนนี้เรามี mana อุ้ยเราโดนไปแล้วฮะเฟรดิไฟจัดการเราไปแล้ว100ตอนนี้เราได้ buff มาฮะ ได้ buff มาเราตี เรา cri ได้ฮะ เรารัวเรารัวแล้วฝ่ายตรงข้ามได้ buff มาอีกฮะ ได้ buff มาอีก mana เขาขึ้น ดูดิ26 30 31โอ้โห ได้ buff มาอีก5เม็ดอะไอคนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยไอคนเมื่อกี้ว่ามัน โอ้โห เดี๋ยวดิ ไอคนเมื่อกี้หรือเปล่า คือแบบไอ้นี่มันลูก GM แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6เมตร 6เมตร โอ้โห ดีนะที่เขาไม่มีไอ้ mana mastery ด้วย มันจะเถื่อนกว่านี้อีกฮะ ก็หนำใจฮะ คือเราเนี่ยเล่นทั้งเกมเรามีแค่2ลูก ถุงมือก็ไม่มีให้ด้วย ได้มาแค่คู่เดียวเนี่ย ข้างเดียวผมนับข้างเดียวแล้วกันนะ ได้ถุงมือมาข้างเดียว Falcon Blade ผมก็ไม่ได้เกิด อย่างจะ <laughs> แบบมันลำเอียงอ่ะ เนาะ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ